ว
เอาเหรอแฟนคลับคะโจจะไปแล้วนะคะ
คือหน้าแย่มากๆขอแบบ
โจมึง bye bye หน่อยเขาเรียกร้องมึงเหลือเกิน
เอ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคน
โจจะไปแล้วค่ะทุกคนเสียใจด้วย
ไปแล้ว เพิ่งถึงกรุงเทพ
เอาเพิ่งถึงเหรอ
นั่งรถมา8 ชั่วโมงให้ตายเถอะ
ไม่นั่งเครื่องเหรอ
ไม่มีตังค์
ไม่
ทุกคนเรามีเรื่องจะเมาก่อนไปเว้ยก็คือวันนี้ใช่ปะความจริงอะเรานัดว่าเราจะไปดู
ไม่นั่งเครื่อง อ่ะอ่ะ
Demon Slayer กัน4 คน และเสร็จปุ๊บโจก็ไปดูไม่ได้แล้วเพราะโจต้องกลับบ้านนะคะต้องกลับเชียงใหม่และเสร็จปุ๊บก็เลยเป็นตาออมคุณครูพี่สายนะคะแล้วก็พี่มาย3 คนนะคะแล้วพอถึงวันนัดนะคะพี่มายก็ส่งตารางหนังเข้าไปปะไปดูหนังกันทุกคนอย่างนี้แล้วอีออมก็บอกว่าดูแล้วอ่ะ <laughs> แล้วพี่มายก็ต้องไปดูคนเดียวเพราะว่าพี่สายก็เท <laughs> บุคคลโดนเท
เป็นวันแห่งการโดนเทค่ะ morning มาก็คือโดนเทเลยปังมาก
สารมาก
สุดยอด แล้วคืออะไรแล้วคือนางโจแล้วคือนางโจก็คือขยี้ทีนี้ก็ไม่ได้พิมพ์อะไรมาเลยนะตอนนั้นอะทีนี้ก็พิมพ์เข้ามาว่าว่ายมีคนโดนเทหนึ่งอีโจ
แล้วไปดู <laughs> คือตอนนั้นก็คือขำดังมากคือแบบอุ้ยมีคนโดนเทอ่ะน่าสงสาร เพื่อนเป็นเพื่อนกับพี่โจเลย
จิตวิญญาณร้ายกาจมาก ไอโจแม่งแต่เดี๋ยวไปดู
เจ๊กินข้าวยัง
กินไปนิดนึง
โอเค
ไม่ค่อยกินอ่ะเมื่อกี้แฟนคลับถามว่ากินข้าวหรือยังกูต้องคิดแป๊บนึงแล้วก็กินยังวะ เอากินแล้วค่ะอะไรเงี้ย
พี่มายชอบเลิกลักค่ะเวลาถามว่ากินข้าวหรือยังเวลาไปซ้อมเต้นพี่มายชอบแบบ กิน ข้าวเช้ามาแล้ว เลิกลักปลอมความจริงคือโกหกแล้วทุกคนก็จะเพราะว่าจะโดนทุกคนบังคับให้กินข้าวก่อนซ้อมเต้นไงไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีแรงเต้น กินละปลอมโกหกตลอด ชอบคิดไปเองว่าตัวเองกินข้าวแล้ว
ไม่ก็คือแบบ กาแฟมันก็เป็นอาหารป่ะเออมันก็นับเป็นข้าวได้ไง
ไม่ กาแฟไม่ใช่ข้าว เปลี่ยนใหม่นะคะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่
ก็ได้อยู่มึงต้องเปิดใจดิ
ไม่ได้ทุกคนกาแฟมันไม่เป็นข้าวเช้าบ้าหรือเปล่า ไม่ได้ไม่กินก็คือไม่กินไม่กินก็คือต้องบอกว่าไม่กิน
เออเหี้ยบ่นว่ะโจบ่นมากๆเลย
สนุกว่ะ เข้ามาแกงพี่ไม้ให้ทุกคนฟังนะคะเจอรีจะไปแล้วค่ะเพราะจีนไม่ได้กินข้าวนะคะ บายบายค่ะทุกคน
เออไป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 ได้เจอกัน